รื้อถอนเคลียร์หน้างานเสร็จ เตรียมหน้างานให้สะอาดนะครับสำหรับติดตั้งอุปกรณ์หน้าแปลนแก๊สเจ็ตนะครับ โอเคนี่คือขั้นตอนที่1นะฮะหลังจากเช็คระยะท่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคหลังจากที่เรา เคลียร์พื้นที่เสร็จเราก็ใส่ตัวอุปกรณ์แก๊สเจ็ตหน้าแปลนหรือตัวขี้ผึ้งกันกลิ่นนะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากนะฮะสำหรับในเรื่องของการแก้ปัญหากลิ่นย้อนกลับนะฮะก็คือเนี่ยอย่างที่เรามาแก้ไขเนี่ยเบื้องต้นเราเช็คแล้วไม่มีการใส่ตัวแก๊สเจ็ตกันรั่วกันซึมกันกลิ่นนะมันเลยทำให้มีกลิ่นย้อนนะ ก็เลยเอาตัวนี้ใส่ให้ลูกค้าแทนนะซึ่งมันเป็นแบบมาตรฐานนะฮะต่อให้เป็นของคอตโต้มันก็สามารถที่จะไปใช้กับชักโครก ยี่ห้ออื่นๆได้แบบอื่นๆได้ที่มันเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ 1 รอยต่อระหว่างไอตัวหน้าแปลนกับ พื้นเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยมันจะมีตัวขี้ผึ้งแบบบางนะเป็นวงเล็กๆให้เราใส่อยู่ด้านใต้นี้ก่อนเพื่อที่จะขันน็อตล็อกนะแล้วคราวนี้เขาให้ล็อกน็อต4ตัวแต่เราล็อกแค่ด้านข้าง2ตัวเพื่อที่ไม่ให้หน้าแปลนมันดิ้นมันหลุดแค่นั้นเองครับแล้วก็พอใส่ขี้ผึ้งบางขี้ผึ้งหนาเสร็จ ต่อไปก็จะเป็นการเอาชักโครกเนี่ยมาวางเสียบนะอย่างที่เคยบอกนะว่าการวางขั้นตอนนี้สำคัญมากก็คือต้องวางให้ตรง center ตัวนี้นะฮะถ้าไม่ตรงเอียงอย่างนี้มันก็จะทำให้มีช่องว่างเอียงแบบนี้มันก็ทำให้กดฝัดไม่ลงนะฮะก็ประมาณนี้นะครับโอเคขอบคุณครับ